พื้นที่หนึ่งค่ะ ปิดท้าย C-site Focus เช้านี้นะคะ เป็นเรื่องราวจากตลาดสีเขียว ในพื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำมูลที่อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะคะ คุณวิภาดาฉุนกล้าค่ะนักข่าวพลเมืองเครือข่ายสมาคมคนทามเขาปักหมุดเล่าถึงภาพนี้ ตลาดเนี่ยก่อนหน้านี้ตอนการระบาดระลอกแรกนี่เขาปิดนะคะ แต่ว่ารอบนี้เปิดภายใต้มาตรการควบคุมโรคค่ะ เปิดทุกวันพฤหัสบดีหลังก่อนหน้านี้เนี่ยปิดไปในสถานการณ์โควิด -19 รอบหนึ่งค่ะ เนี่ยค่ะ เปิดแต่ว่าก็ต้องอยู่ห่างๆ อย่างห่วงๆเหมือนกันนะคะ เพราะว่าแผงร้านค้าต่างๆเนี่ยอย่างน้อย 1-2 เมตรต้องห่างกัน ผู้มาซื้อของพ่อค้าแม่ค้าต้องใส่หน้ากากอนามัยทุกคนเลยค่ะ มีจุดบริการเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ แล้วก็จุดนี้เป็นตลาดกลางแจ้งด้วย ทั้งหมดนี้เป็นมาตรการรับมือในเบื้องต้นอย่างเคร่งครัดของตลาดสีเขียวราษีไศลนะคะ เปิดมานานกว่า 7 ปีแล้วค่ะ จุดนี้กลายเป็นแหล่งเศรษฐกิจของชุมชน สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านกว่า 200 ครอบครัว ปิดไปรอบแรกนี่ก็เจ็บหนักเหมือนกันนะคะ รายได้หายเงินหดทั้งหมด ทีนี้เขาบอกว่ามีรายงานว่าถ้าเปิดเนี่ยมันจะสามารถสร้างเงินหมุนเวียนปีหนึ่งก็ไม่น้อยกว่า 800,000 บาท ซึ่งตั้งแต่หลังจากที่ถูกปิดตลาดไปกว่า 2 เดือน ช่วงเมษายนถึงพฤษภาคมปีที่แล้ว จากสถานการณ์โควิดระลอกแรก คณะกรรมการก็เลยวางแผนรับมือค่ะ รอบนี้รอบ 3 แม้จะหนัก แต่ก็ยังไม่มีคำสั่งปิดตลาดนะคะ สิ่งที่ทำได้ก็คือมาตรการเข้ม แล้วก็ปรับลดเวลาในการจำหน่ายสินค้าให้สั้นลง จากเดิมเขาเปิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึงเที่ยง ทุกวันนี้ 3 ชั่วโมงเท่านั้น 6 โมงจนถึง 9 โมงเช้าค่ะ
ช่วงแรกแรกก็คิดหนักแรงพอสมควรเนาะ เราก็เริ่มปรับตัวค่ะ แต่ว่าตลาดเรานี่ก็ยังบ่ทันได้ปิดเนาะ เราก็ลุ้นลุ้นอยู่ก็ย้านเขามาสั่งปิดอยู่ แต่ว่าคันสั่งปิดนี่ก็คือจะปัญหาใหญ่ของหมู่เราอยู่เนาะ หารายได้จากที่อื่น ก็หายากเนาะ เพราะว่าเราบ่รู้ว่าสิไปเฮ็ดหยังเนาะ เพราะว่ารายได้ส่วนหนึ่งก็มาจากการขายสินค้าตลาดนัดของเรา
ผู้คนบ่ได้แออัดนะคะบ่ได้ถึงขนาดว่าคนหลายอิหยังจั่งซี้นะคะเพราะว่าเราเป็นตลาดที่ ค่อนข้างที่จะใช้เวลาบ่โดนนะคะจาก6 โมงเช้าถึงก็3 โมง4 โมงนี่เราก็เลิกแล้วนะคะก็ถือว่าตลาดหม้องนี้ก็น่าสิยังคงความเป็นตลาดก็คลายความกังวลไปได้นิดหนึ่งอยู่สำหรับสถานการณ์แบบนี้นะคะ
เพื่อลดความเสี่ยงเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเขาก็เปิดตลาดขายของให้สั้นลง คือใช้เวลาขายในตลาดสั้นลง ก็ต้องประชาสัมพันธ์ถึงคุณผู้ชมทางบ้านเวลาไปตลาดช่วงนี้จะไปเดินทอดน่องไม่ได้คุณวันวิสาคุณธีรเดชรีบจ่าย รีบกลับบ้านคือใช้เวลาอยู่นอกบ้านให้น้อยที่สุด แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าจะต้องปิดหรือไม่ไปเลยนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็คือห้องครัวของครอบครัวเหมือนกันค่ะ
ปิดไม่ได้ค่ะ ปิดนี่ร้องไห้แน่ๆนะคะ รอบนี้นอกจากไปเจอการระบาดจริงๆ ก็ปิดสัก 2 วัน 3 วันเพื่อทำความสะอาด อาจจะต้องปรับตัวใช้มาตรการอื่นแทนอย่างเช่น
ค่ะ
ขยับให้แผงมันไกลกันมากขึ้นแล้วก็ล้างมือกันบ่อยๆสวมใส่หน้ากากอนามัยมีที่กั้นนะคะขอบคุณค่ะ
อืม ค่ะ